สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ ก็เป็นการเปิดเรียนวันแรกนะคะ ซึ่งเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของครูด้วยนะคะ อ่ะครูนะคะ ชื่อ KruNunya วุฒิสิรินะคะ หรือว่าครูนันนะคะ ก็จะเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป .สี่ นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ อ่ะขอแนะนำก่อนนะคะว่า ในหน่วยแรกนะคะ บทที่หนึ่งของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนับนะคะที่มากกว่า หนึ่งแสน และ ศูนย์ค่ะ ซึ่งตอนป .สาม นะคะ นักเรียนเคยได้เรียนไปแล้วนะคะ แต่จะเป็นจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน ของนักเรียนนะคะ ก็คือจำนวนนับที่มีไม่เกิน ห้า หลักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงที่หนึ่งเนี่ย ครูก็จะ สอนเกี่ยวในเรื่องของการอ่านนะคะ การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกนะคะ ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ เพื่อแสดงจำนวนนับนะคะ ซึ่งตัวเลขฮินดูอารบิกกับตัวเลขไทยเนี่ย ครูเชื่อว่านักเรียนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ หน้านี้นะคะ ในหน้านี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวเลข ฮินดูอารบิกใช่ไหมคะ ตัวเลขฮินดูอารบิกก็จะเขียนกันแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขฮินดูอารบิกนะคะ ชาวฮินดูเนี่ยเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นนะคะ แต่ว่ามีชาวอาหรับนะคะ เป็นผู้เผยแพร่ออกไปนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เรานะคะนิยมใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ ต่อไปนะคะครูว่านักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่พอสมควรนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตัวเลขไทยนะคะ ซึ่งตัวเลขไทยเนี่ย ก็ มีการคาด คาดว่านะคะ พ่อขุนรามคำแหงของเราเนี่ยแหละที่เป็นคนประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะ ก็มีการประดิษฐ์ตัวเลขไทยมาพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องที่เราจะเรียนจริงๆเนี่ยขอทบทวนก่อนนะคะ จะเป็นการทบทวนการอ่านการเขียนตัวเลขนะคะ แสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ซึ่งลูกคิดของครูหลักเนี้ย จะมีทั้งหมด ห้า หลักนั่นเองนะคะ ซึ่งหลักแรกที่อยู่ขวามือสุดนะคะ ก็คือหลักหน่วยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นหลักสิบ จำได้ไหม อ่ะ ถัดจากหลักสิบก็จะเป็นหลักอะไรเอ่ย หลักร้อยนะคะ ถัดจากหลักร้อยก็เป็นหลัก พันนะคะ ถัดจากหลักพันก็จะเป็นหลัก หลักอะไร หลักหมื่นใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะครูก็ใส่ลูกคิดลงไปในหลักแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วทั้งห้าหลักเลยนะคะ เรามาดูกันว่าในแต่ละหลักเนี่ยมีลูกคิดกี่ลูกนะคะ หลักหน่วยนะคะ ครูนับได้สี่ลูกนะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบได้หกลูกค่ะ หลักร้อยได้สองนะคะ สองลูก หลักพันได้เจ็ดลูกนะคะ แล้วก็หลักหมื่นนะคะ มีแค่หนึ่งลูกค่ะ สิ่งที่จะทบทวนนะคะก็คือ การเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกนะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะอ่ะตัวเลขฮินดูอารบิกเนี่ยก็ไม่น่ายากนะคะ เราสามารถนำนะคะจำ อ่านำจำนวนลูกคิดนะคะ มาใส่เป็นตัวเลขให้ตรงหลักได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เขียนกันไว้แล้วนะคะนะตรงนี้นั่นแหละ ก็จะมีหลักหมื่นนะคะ เป็นเลขหนึ่งนะคะ หลักพันเป็นเลขเจ็ดนะคะ หลักร้อยเป็นเลขสอง หลักสิบเป็นเลขหก แล้วก็หลักหน่วยเป็นเลขสี่นะคะ ซึ่งเรียนเห็นไหมคะว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรอยู่ด้วยนะ อันนี้คือเอ่อเครื่องหมายจุลภาคนะคะ เครื่องหมายจุลภาคเนี่ยเราจะใส่ในทุกๆสามหลักนะคะ โดยเราจะดูจากหลักที่อยู่ทางด้านขวามือสุดนะคะ หรือเราจะเริ่มนับจากหลักหน่วยเนี่ยแหละ เราเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกได้แล้ว เราก็เขียนให้เป็นเลขไทยได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปตัวหนังสือ เวลาเราเขียนตัวหนังสือนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเริ่มจากหลักที่มากที่สุดก่อนก็คือหลักที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเลยก็คือหลักหมื่นใช่ไหมคะ ในข้อนี้ หลักหมื่นมีอยู่หนึ่งนะคะ นักเรียนเขียนไปเลย หนึ่งหมื่นนะคะ ถัดไปมีอยู่เจ็ดใช่ไหมคะหลักพันมีอยู่เจ็ดก็ใส่ไป เจ็ดพัน นะคะ หลักร้อยมีอยู่สองก็ใส่ไปสองร้อยนะคะ หลักสิบมีอยู่หกก็หกสิบนะคะ สุดท้าย หลักหน่วยของเรามีอยู่สี่นะคะ เขียนสี่ลงไปได้เลย ไม่ต้องมีคำว่าสี่หน่วยแล้วนะ เมื่ออ่านรวมกันนะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ทบทวนข้อถัดไป มีห้าหลักเหมือนเดิมนะคะ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่นนะคะโอเคนะคะ ลูกคิดมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีห้าหลักก็จริงนะคะ แต่นักเรียนดูหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยไม่มีลูกคิดเลยนะคะ ไม่มีลูกคิดเลย หมายความว่าหลักหน่วยของเราเนี่ยจะเป็นเลขอะไร เลขศูนย์นะคะ เป็นเลขศูนย์ ต่อไปนะคะ หลักสิบนะคะ มีอยู่สี่ลูกนะคะ ก็เป็นเลขสี่นะคะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยนะคะ ครูนับไว้แล้วนะคะ มีอยู่เจ็ดลูกนะคะ ก็ใส่เลขเจ็ดลงไปนะคะ หลักพันนะคะ ครูนับไปแล้วก็มีอยู่เก้าลูกนะคะ แล้วก็หลักหมื่น มีอยู่สามลูกก็คือเลขสามนะคะ เราก็นำตัวเลขเนี่ย ไปใส่ในตัวเลขฮินดูอารบิกได้เลยนะคะ ใส่ตามจำนวนลูกคิดให้ตรงหลักนะคะ อ่ะ ข้อนี้ก็จะมีเลขสาม เก้า เจ็ด สี่ แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ เลขไทยก็ได้แบบนี้ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เหมือนเดิม เริ่มที่หลักหมื่นนะคะ เพราะว่าข้อนี้หลักหมื่นเนี่ย มากที่สุดแหละ อ่ะ ก็จะเป็น สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะก็จะมาเข้าเรื่องของเราในวันนี้จริงๆสักทีนะคะ ก็คือจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ จำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนเนี่ยก็คือจำนวนนับที่มีมากกว่า เอ่อ ที่มีตั้งแต่หกหลักขึ้นไปนะคะ มีตั้งแต่หกหลักขึ้นไป ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดห้าหลักแล้ว บน เอ่อ ลูกคิดนะคะ บนแท่นลูกคิด มีหลักหน่วย สิบ ร้อย พัน และหมื่นนะคะ ทีนี้ครูใส่นะคะ ลูกคิดลงไปในหลักหมื่นทั้งหมด สิบ ลูกนะคะ ถ้าครูใส่ลูกคิดลงไปในหลักหมื่นทั้งหมด สิบ ลูก จะเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน ถ้าสมมติเราใส่ไปหนึ่งลูก เราก็จะอ่านว่า หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่สองก็จะเป็น สองหมื่น ทีนี้ครูใส่ไป สิบ ลูกนะคะ หมายความว่าเราต้องอ่านว่า สิบหมื่น นะคะ สิบหมื่น ซึ่ง ซึ่งถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันเกิน เอ่อ ตัวเลขโดดของเขานะคะ มันเกินเลขโดด เลขโดดก็คือตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ มันเป็น สิบหมื่น เนี่ย เราจะทำให้มันเป็น เราจะทำให้มันเป็นหลักถัดไปนะคะ ซึ่งหลักถัดไปของเราก็คือหลัก หลักอะไร อ่ะ จาก สิบหมื่น นะคะ เราจะไปใส่ในหลักถัดไปแค่หนึ่งลูกพอนะคะ ใส่ไปแค่หนึ่งลูกพอ ก็จะเกิดหลักใหม่ขึ้นมา ก็คือหลักแสนนั่นเองนะคะ เกิดหลักแสนขึ้นมา หมายความว่ายังไงคะ ตอนแรกมีลูกคิด สิบ ลูกในหลักหมื่นนะคะ พอเราย้ายไปอยู่หลักแสนเนี่ย เหลือหนึ่งลูก หมายความว่า สิบหมื่น เนี่ย เท่ากับ หนึ่งแสนนะคะ ซึ่งถ้าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกก็จะได้แบบนี้ นะคะ มีตัวเลขหนึ่ง แล้วก็มีตัวเลขศูนย์ อีกห้าตัวนะคะ ซึ่งรวมกันแล้วจะได้ทั้งหมดหกหลักนะคะ แล้วก็มีเลขไทยแบบนี้นะคะ อ่านว่า หนึ่งแสน คล้ายๆกันเลยในทำนองเดียวกัน ครูใส่ลูกคิดลงไปในหลักแสนทั้งหมด เหมือนเดิมเลย ทั้งหมด สิบ ลูกนะคะ อ่ะ ทั้งหมด สิบ ลูกแบบนี้ เหมือนเดิม เราจะอ่านว่าอะไร สิบ แสน ถูกไหม สิบแสน แต่ทีเนี้ยเหมือนกัน กรณีเดียวกันเลย มันเกินเลขโดดของเขานะคะ มันเกินเลขโดดเราจะย้ายไปในหลักถัดไปนะคะ มันก็จะเกิดหลักใหม่ขึ้นมา เรามีแสนแล้วเนาะ หลักถัดไปก็จะเป็นหลักล้านนะคะ ซึ่งเราจะใส่หลักล้านเพียงแค่หนึ่งลูกนะคะ เพราะว่า เพราะว่า สิบแสนเท่ากับหนึ่งล้านนั่นเองนะคะ สิบแสนเท่ากับหนึ่งล้าน เขียนเป็นเลขฮินดูอารบิก ก็จะเพิ่มเลขศูนย์มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือหลักมันเพิ่มขึ้นนะคะ จากหลักแสนมีหกหลักใช่ไหม หลักล้านก็จะมีเจ็ดหลักนะคะ เขียนเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ อ่านว่า หนึ่งล้านนะคะ อ่านว่าหนึ่งล้าน ต่อไปนะคะ อันนี้เราใส่ลูกคิดมาแล้วนะคะ สิบ ลูกในหลักล้านนะคะ ซึ่งคล้ายๆกันเลยนะคะ เราสามารถย้ายนะคะ หลักล้านนะคะ ที่มีอยู่ สิบ ลูกเนี่ย ซึ่งมันเกินเลขโดดของเขาใช่ไหม มันเกินเลขโดด เราต้องย้ายไปในหลักข้างหน้านะคะ ทางซ้ายมือนะคะ จาก สิบ ลูกนะคะ ย้ายไปแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ จะเกิดเป็นหลักใหม่ขึ้นก็คือหลัก สิบ ล้านนะคะ เป็นหลัก สิบ ล้าน หมายความว่าถ้าเรามี สิบ ล้านเนี่ย มันก็จะเท่ากับ หนึ่ง สิบ ล้านนะคะ เขียนเป็นตัวเลขได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด หลักด้วยกันนะคะ เราจะอ่านว่า สิบ ล้านนะคะ สิบ ล้าน อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ สิ่งที่เราเน้นในวันนี้ก็คือการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะ อ่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ มาดูข้อแรก สิ่งที่ครูจะให้ช่วยกันตอบก็คือตัวเลขฮินดูอารบิกนะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ มาดูกันที่หลักนะคะ ข้อนี้มีทั้งหมด หก หลักด้วยกันนะคะ เพราะว่าหลักล้านเนี่ยไม่มีลูกคิดอยู่เนาะการที่เราจะเขียนตัวเลขลงไปได้นะคะ เราก็ดูเลยว่าในแต่ละหลักเนี่ยมีลูกคิดกี่ลูกด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มเขียนกันที่หลักแสนเลยนะคะ หลักแสนเนี่ยมีลูกคิดทั้งหมด ห้า ลูกนะคะ มีลูกคิด ห้า ลูก แล้วก็หลักหมื่นมี สี่ ลูกนะคะ หลักพันมี หก ลูกนะคะ หลักร้อยมี สอง ค่ะ แล้วก็หลักสิบมี แปด นะคะ หลักหน่วยมี สาม นะคะ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ไปเขียนลงไปในตัวเลขฮินดูอารบิกได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่จุลภาคนะคะ ในทุกๆสามหลักนะคะ ตัวเลขไทยก็ได้แบบนี้ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เราก็จะเริ่มอ่านจากหลักแสนก่อนนะคะ ในข้อนี้ก็จะเป็น ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสาม นะคะ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสาม นะคะ อ่ะ ดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปหลักล้านมีอยู่ สอง นะคะ หลักแสนก็มี สอง หลักหมื่นมี ห้า นะคะ หลักพันมี หนึ่ง นะคะ หลักร้อยมี สี่ หลักสิบมี สาม แล้วก็หลักหน่วยมีอยู่ เก้า นะคะ เราเอาตัวเลขนี้ไปใส่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราใส่ตัวเครื่องหมายจุลภาคเนี่ยในทุกๆสามหลักด้วยกัน นักเรียนสังเกตสิว่า พอถึงหลักล้านปุ๊บ นะคะ มันจะมีจุลภาคขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เห็นไหม อ่า ทีนี้นักเรียนก็จะจำได้เลยนะคะว่าถ้าเรามีตัวเลขที่อยู่หน้าจุลภาคตัวที่สองเนี่ย แปลว่าเขาอยู่หลักล้านนะคะ อ่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ บาง อ่ะ แล้วก็เราจะอ่านว่า สองล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ ก็จะมานับตัวลูกคิดกันเลยนะคะว่าแต่ละหลักเนี่ยมีกี่ลูกเพื่อเราจะได้นำมาเขียนกันนะคะ อ่ะ หลักล้านนะคะ หลักล้านมี สี่ ลูกนะคะ หลักแสนนะคะ หลักแสนครูนับได้ แปด ลูกนะคะ หลักหมื่นนะคะ ได้ สาม ลูกนะคะ หลักพันนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีใส่ ศูนย์นะคะ หลักร้อยมีอยู่ หก ลูกนะคะ แล้วก็หลักสิบมี สอง หลักหน่วยมี หนึ่ง นะคะ เราเอาตัวเลขนี้นะคะ ไปเขียนลงไปในนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ อย่าลืมใส่จุลภาคนะคะ ในทุกๆสามหลัก แล้วก็เลขไทยก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในตัวหนังสือนะคะ ในตัวหนังสือเนี่ยเราจะเขียนยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากหลักล้านก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ล้านแปดแสนสามหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราไม่อ่านหลักพันนะคะ เพราะว่าหลักพันไม่มีนะคะ ไม่มีค่า เพราะว่ามันเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็สังเกตนะคะที่หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหนึ่ง แต่เราจะอ่านว่าเอ็ดนะคะ เพราะว่าถ้าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ย ต้องอ่านว่าเอ็ดนะคะ ข้อนี้ก็จะเป็น สี่ล้านแปดแสนสามหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะมีหลักสิบล้านมาด้วยนะคะ มีหลักสิบล้านมาด้วย อ่ะ เดี๋ยวครูจะดูนะคะว่าครูนับได้กี่ลูกนะคะ สิบล้านได้หกลูกนะคะ หลักล้านได้สาม หลักแสนได้สองนะคะ หลักหมื่นได้หกนะคะ หลักพันได้สองค่ะ หลักร้อยได้ห้านะคะ หลักสิบได้สี่ แล้วก็หลักหน่วยนะคะได้หกลูกนะคะ นำตัวเลขตรงนี้ไปเขียนได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ใส่จุลภาคด้วยนะคะ แล้วก็เลขไทยนะคะ เลขไทยได้แบบนี้เลย ส่วนตัวหนังสือนะคะ อ่ะ เราก็จะเริ่มที่หลักอะไรเอ่ย สิบล้านใช่ไหมคะ สิบล้านเนี่ยมีอยู่หกนะคะ เราก็จะอ่านว่า หกสิบสามล้านนะคะ สองแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ อ่ะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านจำนวนนับนะคะที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ เอามาดูกันที่จำนวนแรกเลยนะคะ บนจอนะคะ อ่านว่ายังไงคะ นักเรียนต้องทราบก่อนว่านะคะ ตัวแรกของเรานะคะ อยู่ในหลักใดนะคะ ใครที่ยังไม่คล่องนะคะ ใครที่ยังไม่คล่อง ให้ไล่หลักไปได้เรื่อยๆนะคะ หน่วยนะคะ สิบ ร้อย พัน หมื่น นะคะ แล้วก็แสนนะคะ ฉะนั้นสองของเรานะคะ อยู่ในหลักแสนนะคะ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า สองแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ อ่านถูกกันไหมคะ อ่ะ ถ้ายังไม่ถูกมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้นะคะ เรารู้หรือยังว่าตัวแรกของเราเนี่ยอยู่ในหลักอะไรนะคะ ใครยังไม่คล่องนะคะ อย่างที่ครูบอกให้ไล่หลักไปเลยนะคะ ส่วนใครที่คล่องแล้วนะคะ เมื่อเห็นจุลภาคตัวที่สองโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวหน้าจุลภาคเนี่ยต้องเป็นหลักอะไรแน่นอน หลักล้านนะคะ เขาจะเป็นหลักล้าน ฉะนั้นข้อนี้อ่านว่ายังไงเอ่ย นักเรียนลองอ่านออกมาได้เลยนะคะ อ่านออกเสียงเลยก็ได้ หรือว่าจะอ่านในใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ โอเค เฉลยเลยนะ ข้อนี้นะคะจะอ่านว่า สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่านถูกกันไหมเอ่ย โอเคนะคะ ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไร ข้อต่อไปต้องถูกแล้วนะ อ่ะ มาข้อนี้นะคะ เยอะกว่าเดิมอีกนะคะ เยอะกว่าเดิมอีก อ่ะ ใครที่ยังไม่คล่องเหมือนเดิมนะคะ เราไล่หลักไปได้เลยนะคะ ตั้งแต่หลักหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ล้านนะคะ ส่วนใครที่คล่องแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเห็นจุลภาคตัวที่สองปุ๊บ แปลว่าตัวหน้าเนี่ยเป็นหลักล้านใช่ไหมคะ หลักถัดจากหลักล้านก็คือหลักสิบล้านนะคะ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะคะ นักเรียนอ่านตัวหน้าก่อนได้เลยนะคะ ตัวหน้านะคะ สองตัวแรกเนี่ย อ่านว่า หกสิบสี่ ล้านนะคะ หกสิบสี่ ล้าน อ่ะ โอเค ที่เหลืออ่านเองนะคะ เดี๋ยวครูจะเฉลย โอเคนะคะ เฉลยนะคะ ข้อนี้จะอ่านว่า หกสิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ถูกหรือยัง โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือที่ได้ไปนะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ตัวหนังสือ แล้วก็ตัวแบบฝึกหัดนะคะ สังเกตให้ดีๆนะคะ มีเขียนไว้ด้านบนนะคะ ทำเล่มหนึ่งนะคะ ทำเล่มหนึ่ง ทำหน้าที่หนึ่งกับสองนะคะ แบบฝึกหัดเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ การอ่านนะคะ จำนวนนับ แล้วก็การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ ก่อนจะไปนะคะ ขอสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ตอน ป.สาม นะคะ เราก็รู้จัก เอ่อ แค่หลักหมื่นใช่ไหมคะ พอเราขึ้น ป.สี่ ปุ๊บ เรารู้จักเพิ่มมาอีกกี่หลักวันนี้ อ่ะ มาดูกันนะคะ ที่เรารู้จักเพิ่มก็คือมีหลักแสนนะคะ ซึ่ง สิบหมื่นเนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งแสนนะคะ สิบหมื่นเท่ากับ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเนี่ยมีทั้งหมด หก หลักด้วยกันนะคะ ถัดไปที่เราเพิ่งรู้จักเพิ่มอีกก็คือหลักล้านนะคะ ซึ่ง สิบแสนจะเท่ากับ หนึ่งล้านนะคะ หนึ่งล้านเนี่ยเป็นหลักล้านนะคะ หลักล้านจะมีทั้งหมด เจ็ด หลักด้วยกันนะคะ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายนะคะ ในหลัก สิบ ล้านของเรานะคะ ซึ่ง สิบ ล้านก็คือ หนึ่ง สิบ ล้านนั่นเองนะคะ ซึ่งในหลัก สิบ ล้านของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด หลักด้วยกันนะคะ เวลาอ่านก็อ่านว่า สิบ ล้านนะคะ โอเคนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ สองหน้าเท่านั้นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ